จังหวัดสระบุรีเตรียมพร้อมด้านการจราจรช่วงเทศกาลปีใหม่อำนวยความสะดวกประชาชนในการเดินทางครับ นายธนสารสิทธิทาภาผู้อำนวยการแขวงทางหลวงสระบุรีหารือเตรียมพร้อมด้านการจัดการจราจรช่วงเทศกาลปีใหม่เนื่องจากเทศกาลปีใหม่มีวันหยุดต่อเนื่องกันหลายวันนะครับคือช่วงตั้งแต่วันศุกร์ที่ 31 ธันวาคม 2564 ไปจนถึงวันจันทร์ที่ 3 มกราคมรวมทั้งหมด 4 วันนะครับซึ่งเป็นช่วงที่มีประชาชนใช้รถใช้ถนนเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวหรือเป็นทางผ่านเป็นจำนวนมากนะครับทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าช่วงเวลาปกติโดยจัดขึ้นที่ห้องประชุมแขวงทางหลวงสระบุรีนะครับเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมการอำนวยความสะดวกปลอดภัยและการวางแผนแก้ไขปัญหาการจัดการจราจรในทางหลวงหมายเลข 1 ถนนพหลโยธินและทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพในการปฏิบัติงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับจนสามารถให้บริการประชาชนในช่วงของการเดินทางช่วงเทศกาลให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพจึงได้มีการหารือเตรียมพร้อมนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นต่างๆนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนอย่างเต็มที่โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นแขวงทางหลวงสระบุรีกรมทางหลวงชนบทตำรวจทางหลวงตำรวจจราจรทุกสภ.ในจังหวัดทหารฝ่ายปกครองสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมหารือนะครับเพื่อเตรียมพร้อมในการให้บริการพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ